ทุกคนครับวันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนไปขับรถถังไล่ล่าคู่ต่อสู้กันนะฮะหรือไล่ล่ามนุษย์ที่มันกำเริบหรือกำเหิมกับผมนะก็คือช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของ Legendary นะทุกคนก็คือว่ามันอาจจะมีเฉพาะตัวแข่งและตัวแบบ top rank top rank หรือ clan ดังๆสำหรับ บี อาร์ นี่นะครับทุกคนสำหรับใครที่ไม่รู้นะว่ารถถังมันขับยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตการขับและสาธิตวิธีการคุมปืนยิงนะฮะซึ่งรถถังสามารถเล็งยิงได้นั่นเองนะทุกคน รถถังนะครับต้องบอกว่าอัตราการ drop นะครับมันจะ drop เฉพาะช่วงท้ายเกม ซึ่งกลางเกมจะเป็นไปไม่ได้นะครับก็คืออาจจะมีบ้างหรืออาจจะอยู่ที่ระบบเกมนะครับแต่ส่วนมากผมจะเจอส่วนท้ายเกมนะครับหรือข้อมูลผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะเลือกลงที่กลางเมืองรัสเบดนะครับเพราะว่าผมจะต้องลงไปฟาร์มเพื่อหาปืนเล่นให้จนถึงท้ายวงก่อนนะครับทุกคนซึ่งผมรู้นะว่ามันจะตึงหรือเปล่าหรือแบบเดือดแค่ไหนนะทุกคน รอบนี้เราลงไม่ผิด <laughs> รอบนี้เราลงไม่ผิดเมืองนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงที่เมืองรัสเบดกันนะครับคือแบบมีคนหรือเปล่าเนี่ย เขาไปลงไหนกัน อ๋อนี่คือแบบผมผมลงผมลงแบบเมืองทองนะทุกคน ไม่ใช่กรุงเทพนะหมายถึงเมืองที่มันเป็นสีทองเอ้า เอ้า bus station เหรอเป็นเมืองทอง เอ้าผมดูผิด อ๋อเรียบร้อย อ่ะไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ฟาร์มได้นะก็คือฟาร์มเสร็จเราก็จะ move ไปแล้วนะก็คือเราจะไปหาฮอขับแล้วก็แบบไล่ล่าคนทีนะทุกคน คือด้วยความที่แบบเราหิว kill นะวันนี้เราต้องการ challenge อยู่ที่สามสิบ kill นะไม่รู้ว่าจะถึงเราเราจะถึงหรือเปล่านะทุกคน ยังไงอย่าลืมเชียร์ด้วยนะครับ ใครคิดว่าผมยิงถึงอย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน ผมจะได้รู้นะว่าทุกคนแบบเออตอนผมพูดต้นคลิปแล้วมันมีคนเชื่อว่าผมแบบ ยิงได้ถึงจริงๆนะทุกคน อุ้ย อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ๋อโดนชนไปหนึ่งรอบ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าเวลามีศัตรูยิงนะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกที่ตรงหัวนะครับก็คือเป็นจุดสีแดงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่สังเกตนะต้องบอกว่า มันสามารถบอกตำแหน่งได้ดีเลยนะผมว่าคือมันอำนวยผู้เล่นมากๆทุกคนสำหรับใครที่แบบ ดูจุดจะไม่เป็นและไม่รู้ตำแหน่งศัตรูที่แน่ชัดนะก็คือหูฟังอาจจะใส่ผิดข้างไม่รู้ตัวนะเราสามารถดูจุดเมื่อสักครู่ได้นะทุกคน นี่รถถังนะฮะเราสามารถขับรถถังนี้ได้นะหยอก คือรถถังมันจะ drop ประมาณตอนท้ายวงนั่นเองนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเห็นผมขับรถถังแบบเถื่อนๆนะทุกคน ก็คือมีความแบบเป็น feel เกมเอ้ยเนี่ยทุกคนคือสังเกตไหมครับว่า เฮ้ยผมงงมากอะไรคือสีแดงๆใครรู้ไหมฮะ ถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนคือผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร กูต้องบอกว่ามีฮอจอดด้วยตรงเนี้ย ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเก็บ เราควรเก็บ อาร์ พี จี ล็อกดีไหม ตอนท้ายเอ้ย อุ้ยอุ้ยโดนเคาะโดนเคาะโดนเคาะ โดนเคาะทุกคน เอาละ มันล่อซื้อผมว่ะ มันล่อซื้อผมหมดทุกคน คือผมฉลาดอะครับ ล่อซื้อผมไปก็เท่านั้นอะคือผมฉลาดอะนะ คือจะชาร์จผมก็เท่ากับแตกอะตอนนี้บอกเลย ดูดิ ถ้าผมอยู่หลังแท่นอย่างเงี้ย ไม่มีใครชาร์จผมได้ ก็เหมือนเอาชีวิตมาโยนทิ้งอะครับ ชาร์จผมอะนะ คือตอนนี้ผมกำลังหานะว่าตู้อยู่ไหนนะ ถ้าขับรถมานี่โดน อาร์ พี จี ล็อกแน่ๆ ไป ได้เวลาไปหาฮอแล้ว เราอาจจะแบบรอก็ได้นะ รอดูก่อนว่าเขาจะออกมาหรือเปล่า ไม่เจอใคร เฮ้ย กันไม่เมา ไปแล้ว ขับฮอไปดีกว่า เอ้า โอ้โห โอ้โห นี่ หนึ่งนัดละ เอา เสียสละฮอเหรอ ไปสิครับ ยิงฮอแล้วเขาแล้วก็หนีดิครับ อ๋อ ยิงฮอเขาแล้วก็หนีสิครับ อ่า เรียบร้อย ก็ฉลาดอะครับ โอ้ย เป็นไร ไม่เป็นไร พี่เสีย พี่เสียสละฮอได้ เพราะพี่มาถึงจุดพี่แล้ว โอ้ ของแต่ง ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะ เกาะสามได้ที่เราสองสามตัวเลยทุกคน ไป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  คือผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องฮอนะครับ เพราะว่าผมมี ผมใช้ skill เป็นอาชีพ airborne นะทุกคน ปั๊มยากัน อ่ะละ ใกล้ท้ายวงแล้วทุกคน คือตอนนี้เหลือเวลา เหลือผู้เล่นตั้งห้าสิบคนนะครับ คือมันเป็นช่วงท้ายซีซั่นนะ มีเฉพาะตัวแข่งเท่านั้นเองทุกคน คือค่อนข้างอันตรายหน่อยนะฮะ เล่นโซโล่นี้ผมก็จะแบบตั้งใจเล่นแบบเต็มที่นะทุกคน เพื่อไว้รีวิวรถถังให้ทุกคนดูนะฮะ ต่างจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็คือว่าเราใช้รถถังไม่คุ้มนะฮะ ก็คือแบบศัตรูแบบลายล้อมเรานั่นเองนะ อุ้ย airdrop มันน่าสนใจจริงๆ แต่รู้สึกมันจะมีคนยิงกันอยู่ตรง airdrop ใกล้ๆนี้นะ อะไรเหรอ ผมใช้ airborne ดีไหม เฮ้ย เดจาวูบดิ ทำไมแถวนี้มันใกล้ๆ อี พี ที่แล้วเลย คือ อี พี ที่แล้วนะฮะ เราใช้ปืนไฟฟ้านะฮะ ก็คือเรามาจบตรงนี้ทุกคน มี airdrop ใกล้ๆ หิว หิว มีความหิว มีความหิว เฮ้ย มันมีคนยิงกัน โอ้น็อก อย่าล้านนะอย่าล้านนะ อ๋อสุดยอดไปเลยเอ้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 ย เข้าหลังพี่เฉย เข้าหลังพี่เฉย ใครมันชาร์จกันตรงนั้นน่ะ มา อุ๊ย รู้สึกเหมือนพวกนี้มันจะเป็นของแต่งลูกซองนะหรือของแต่งช็อตกันนั่นเองทุกคน อุ๊ยอันแน่ เล่นลิ้นไอเด็กผู้ดี เรียบร้อยเปิดจุดเท่ากับยิงกัน ซึ่งตอนนี้เรารอ airdrop รถถังอยู่นะทุกคน โดนยิงก็เปลี่ยนเกาะใหม่สิครับ ตั้งไอ้บน บังอาจยิงข้าข้าจะไปลอบสังหารมันนะครับ ขอกระสุน อาร์ พี จี เพิ่มก่อน ไป โอ้โห เจ เอส คิว เอ โฟร์ ทั้งตี้ ขวาก่อน แล้วสักครู่ยิงผมวะ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง สิบสองนาฬิกา นั่งทำอะไรหรอจ๊ะ นั่งทำอะไรหรอจ๊ะ รอนานไหม ให้แน่ อยากรู้อยากเห็นเหลือเกิน อยากรู้อยากเห็นเหลือเกิน โอ้โดดนะโดดนะจุกนะเมื่อสักครู่นะ มีการจุกนะทุกคน อยากรู้อยากเห็นเหรอจ๊ะ อยากรู้อยากเห็นเหรอ เก็บไปหกคิว หลอมหลอม อุ้ยรถถังโอ้มันมีคนได้รถถังทุกคน อุ้ยรถถังอยู่ตรงนั้นไปเราไปหารถถังกัน ซึ่งตอนนี้เราก็จะล่อนแบลรถถังกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ รับรอง War of Tank ในจังหวะนี้ ถึงหรือเปล่า ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า คือผมต้องได้วิ่งไปเอารถถังเองนะ คือต้องบอกเลยว่ารีบวิ่งเลยตอนเนี้ย เฮ้ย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  อย่าบอกนะว่ามีคนเอาก่อน อย่านะ ข้าอุตส่าห์มาไกล จะถึงรถถังแล้วโอ๊ยไม่ใช่ โอ๊ยนี่ไงรถถัง อ่า สิ่งที่ข้าตามหามานาน สักพักมีคนแย่งชิงข้างหน้าเลยแบบหาอะไรนะ ไป ลูกพ่อ ได้เวลาเจ้าเฉิดฉายแล้ว ต้องบอกว่าบังคับนะครับเราสามารถบังคับด้วยการหมุนลูกเลื่อนในการบังคับรถถังนะครับแต่ค่อนข้างที่บังคับยากมากทุกคน ว่าบังคับรถลูกเลื่อนรถถังยากแล้ว บังคับเป้ายากกว่านะครับทุกคน คือเราต้องดูดูแกนเป้าแกนเป้าเสาเป้าปืนรถถังเป็นหลักนะฮะ ลูกกลมๆอ๋อโอ้โอ้
Nope.
โอ้เรียบร้อยรถติด รถติด เนี่ยบอกให้ซื้อสดทางรัฐบาลก็ไม่ค่อยฟังนะ เราต้องหมุนแกนรถอยู่เรื่อยๆนะ ฝั่งโน้นมียิงกันฝั่งโน้นมียิงกัน เฮ้ยยังไงยังไง โอ้โดน เรียบร้อยน็อกหนึ่ง โอ้เรียบร้อยขาดไปโอ้ เฮ้ย โกงเกิน คือต้องบอกว่ากระสุนมันค่อนข้างที่จำกัดเหมือนกันนะครับทุกคนคือกระสุนของรถถังนะจะมีทั้งหมดสามสิบสองนัดนั่นเองนะครับทุกคน คือตอนนี้ผมก็สังหารไปอีกสองตัวแล้ว รู้สึกเหมือนเราจะต้องข้ามสะพานนะทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมจะข้ามมาฝั่งนี้ทำไม อย่าตกสะพานโอ้โหเกือบตก
Nope.
ผมอยากลอง challenge เอารถถังลงน้ำมาทุกคนมันขับได้ไหม อันแน่ตรงนั้นมัน มันมีอะไรตรงนั้น เราเห็น แอบเห็นแอบเห็นอะไรตรงนั้น แอบเห็นอะไรตรงนั้น แอบเห็นอะไรตรงนั้นน็อกหนึ่ง โอ๊ยโอ๊ยต้องจู๊กต้องจู๊กก่อนต้องจู๊กก่อน โอ๊ยติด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 รถถังติด
Nope.
คือที่จริงมันมีระบบป้องกันนะฮะด้วยการแบบใช้สโมกแล้วนะเพื่อป้องกัน เอฟ เอช เจ นะทุกคน นี่นะ โอ้เราใกล้จะได้สละแล้วนะฮะทุกคน ใกล้จะได้สละรถถังแล้ว เอาละมันมีคนอยู่บนบ้าน มันมีคนอยู่บนบ้านนะทุกคน อันแน่จะชาร์จพี่เหรอ ยากๆหน่อยนะน้อง จะชาร์จพี่ยากหน่อยนะครับ ปั๊มยาก่อน โอ้มันมันยิงผมมาเรื่องเหมือนกันนะเกมน่ะ คือยิงผมจนเลือดเหลือสี่สามนะคือน่าจะยิงเข้าหัว เฮ้ยวิ่งเร็วขึ้นแสดงว่าใกล้ๆนี้มีศัตรูนะ อันแน่มีนั่งมีนั่ง โอ๊ยมันพังละมันพังละ รถถังพังละ ผมว่าผมจะแอบยิงรถถังซะหน่อย โอ้ย ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ไหนอะ อ้าวเรียบร้อยน็อกไปเลยครับ เอาเรียบร้อยสังหารซ้ำ เอาเรียบร้อยครับโอ้โหเก็บไปสอง คือรถถังผมยังใช้ได้อยู่นะทุกคน คือความเกรียนมันอยู่ตรงนี้ทุกคน เนี่ย จอดให้เหมือนรถถังพังนะทุกคน แต่เราก็ยังใช้รถถังอยู่ได้อยู่ คือสังเกตไหมครับว่ารถถังนะฮะเราสังเกตเป้าขาวเป็นหลักนะครับทุกคนคือรถถังมันสามารถใช้ scope หรือกด scope ยิงได้เลยครับทุกคน มันมีคนเรียก airborne โอ้ไม่โดน ระยะไม่ถึง โอ้โห มันมีคนจะมาชาร์จผมผมรู้สึกได้ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะตั้ง airborne สำรองไว้ก่อน กันพลาด กันพลาดกันพลาด เราจะตั้ง airborne ไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเราจะบินล่อน ล่อนเลยนะ
The safe zone is collapsing.
ศัตรูอยู่ไหนอะ อ้าว เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งแล้วความเกลียดมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ความเกลียดมันอยู่ตรงนี้ ความเกลียดมันอยู่ตรงนี้นะทุกคน คือตอนนี้ต้องบอกว่าเหลือสี่คนเท่านั้นนะ อยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมดเอ้า คือเพื่อนเขาเสียไปสอง อุ้ยทำไมผมแบบวิ่งเร็วขึ้นมันมีคนรอดอยู่บนหัวหรือเปล่า คนออกจากรถถังก่อนมีคนเล็ง รู้สึกเหมือนเขาจะมี อาร์ พี จี เล็งด้วยนะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อันแน่มีรอดมาหนึ่งคน เจ็บแล้วสิ เจ็บแล้วสิเจ็บแล้วสิ ผมจะเอาตัวขวาก่อน น็อกไปหนึ่ง ยังไง ปั๊มยาก่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ยหลังเข้า โอ้เกือบตายปั๊มยาแป๊บ โอ้เรียบร้อยครับ โอ้ คือผมใช้รถถังคิวไปโอ้กี่ตัวครับคือแล้วชาร์จผมก็เอาไม่ลงอะครับทุกคนคือแบบ โอ้เดือดเกินนะครับทุกคน แต่ต้องบอกว่ารถถังนี่เนียนสุดๆนะทุกคนก็คือใช้รถถังแอบยิงคู่ต่อสู้นะ <laughs> คู่ต่อสู้นี่แบบงงเอ้ยมันยิงมาจากไหนวะโอ้เกรียนเกินนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนต้องบอกว่าการขับรถถังของเราวันนี้ค่อนข้างที่จะเกรียนสุดๆไปเลยนะฮะทุกคนซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครที่สนใจที่จะขับรถถังแบบนี้นะครับคือสามารถเอาเทคนิคผมไปใช้ได้เลยนะค่อนข้างที่จะเกรียนมากๆคือต่อให้เราโดนยิงแทบพังนะแต่รถมันไม่ได้พังจนเกินไปนะครับซึ่ง เอฟ เอช เจ นี่น่าจะผมลองตามแบบรูปแบบเกมแล้วน่าจะโดน เอฟ เอช เจ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งถึงจะระเบิดนะครับทุกคนซึ่งครั้งที่สามเราควรเอามาจอดและทำเป็นเนียนแบบเมื่อกี้ได้แล้วนะครับทุกคนเมื่อคือเมื่อสักครู่ผมโดนยิงไปสองนัดนั่นเองนะแต่รอบสุดท้ายก็คือยังทนได้อยู่นะครับนั่นเองนะทุกคนสำหรับใครที่อยากลองเอาวิชานี้ไปเกียร์นะบอกเลยว่ามันสุดๆนั่นเองนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับใครอยากเห็นผม live stream แบบสดๆนะสามารถไปติดตามชมได้ที่ช่องทาง PHETSWIP TV นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ติดตามไว้ที่ด้านล่างคลิปนั่นเองนะครับสำหรับใครอยากไป follow ก็อย่าลืม follow นะครับทุกคนปกติผมจะ stream ทุกช่วงห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับสำหรับใครที่อยากพูดคุยกับผมหรืออยากให้ผมรีวิวหรือสอนแต่งอะไรสามารถไปพูดคุยกันได้ที่หน้า stream นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย